สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาสาธิตการขึ้นลงนะครับของถาดสไลด์ของบริษัท JPP AutoSure นะครับ วันนี้เราได้นำรถ Revo 4 ประตูนะครับ มาขึ้นกับ ตัวสไลด์ของเรานะครับ Smart Cab นะครับ Auto เราจะมาดูความนิ่มนวลของการขึ้นลงนะครับ ในสำหรับรถที่มีน้ำหนักเยอะ นะครับ ลองดูว่ามันจะนิ่มนวลขนาดไหนนะครับ ครับตอนนี้ถาดกำลังขึ้น นะครับ ไปสู่บนรถสไลด์ของเราแล้วนะครับ
DJ Jonel Sagayno Remix.
นะครับ การขึ้นของถาดสไลด์เรานะครับ ขึ้นแบบช้าๆ และมีความนิ่มนวลนะครับ ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งานนะครับ ผู้ที่ซื้อรถ ครั้งแรกที่จะไปทำธุรกิจสไลด์เนี่ยครับ สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องวิตกกังวลหรือกลัวว่าถาดสไลด์จะมีการบิดหรืองอนะครับ แล้วก็มาดูระบบหน่วงของเรานะครับ ระบบหน่วงของเราหน่วงได้นิ่มนวลนะครับ